เวลาลูกชายอาบน้ำแล้วพ่อมันจะไปถูสบู่ให้เนี่ยมันมันมีด้วยเหรอวะ <laughs> แม่งไม่ต่างอะไรจากโสเภณีในโคมแดงกลายเป็นเหมือนแบบสนามอารมณ์ให้กับนายพลน่ะสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Autobiography นะครับผมซึ่งเป็นหนังที่ฉายทางเทศกาล World Film ไม่นานมานี้เองนะครับผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะเรื่องย่อคร่าวนะครับก็เกี่ยวกับอดีตนายพลที่ต้องการจะมาลงเล่นการเมืองนะครับหาเสียงในชุมชนแล้วพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นลูกน้องคอยปฏิบัติต่างๆซึ่งในขณะที่คอยรับใช้อยู่เนี่ยก็ได้เห็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าโสมมนะฮะและไออดีตนายพลเนี่ยมันจะระยำได้ขนาดไหนเนี่ยก็ไปลองฟังรีวิวด้วยกันนะครับอ่าและต่อจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ได้ดูนะครับแต่ผมก็อาจจะขอพูดถึงเนื้อหาบ้างนะครับผมใครที่อยากจะดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบหัวโล่งๆไปแบบโล่งๆเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยนะแต่ถ้าใครอยากจะมาฟังว่าแบบเอ๊ะหนังเรื่องนี้มันสนุกหรือเปล่ามันโอเคไหมยังไงเนี่ยก็มาฟังคลิปนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผม เมนหลักของเรื่องเลยนะก็คือความสัมพันธ์ของตัวอดีตนายพลก็คือคนนี้นะครับกับตัวเอกนะครับกับตัวเอกที่เป็นหนุ่มวัยรุ่นนะซึ่งผมดูแล้วก็น่าจะอายุไม่เกินยี่สิบห้านะเผลอๆอาจจะอยู่ช่วงยี่สิบซะด้วยซ้ำนะครับผมคือเหมือนหนังเนี่ยมันไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าพระเอกเนี่ยอายุเท่าไหร่แต่ก็ยังดูเด็กๆดูแบบว่า ยังอ่อนต่อโลกอยู่นะแต่ก็คือตัวเอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนแบบ สีขาวใสซื่ออะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวเอกเองเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่ในชุมชนที่เหมือนแบบมีโต๊ะพูลมีการพนันมีเหล้ายาก็เหมือนเป็น character ที่ออกจะเทาๆมากกว่านะซึ่งในการที่ตัวเอกต้องมารับใช้นายพลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยากนะครับผมแต่ตัวพ่อของพระเอกเนี่ยคือเหมือนโดนจับติดคุกนะซึ่งมันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะก็คือพ่อของพระเอกเนี่ยพูดกับนายพลว่า ปู่ของผมเนี่ยทำงานให้กับปู่ของคุณพ่อของผมเนี่ยทำงานให้กับพ่อของคุณส่วนผมเนี่ยก็ทำงานให้กับคุณแต่ผมรู้คิดว่าไอ้วงจรนี้เนี่ยมันควรจะยุติลงได้แล้วไอ้การที่จะให้งานนี้มันสืบทอดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะผิดแปลกอะไรเลยนี่หว่าได้รับใช้นายพล มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแย่หรือเปล่าแต่ทำไมตัวพ่อเนี่ยถึงไม่อยากให้ลูกทำงานกับคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจขนาดนี้เราจะยังไม่เห็นความชั่วร้ายของไอ้นายพลนะแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่า มันน่าสงสัยว่าไอ้คนที่เลวเนี่ยมันเป็นนายพลหรือว่าเป็นตัวพ่อของพระเอกกันแน่นะครับและหนังเนี่ยก็จะค่อยนำเสนอความเหี้ยของนายพลออกมาทีละเปาะทีละเปาะนะครับอย่างช่วงที่นายพลเนี่ยมันไปหาเสียงกับชุมชนนะครับมีชาวบ้านมานั่งกันเต็มเลยนะ ชาวบ้านเนี่ยก็เหมือนอยากจะมาร้องทุกข์นะครับว่า ไอ้โครงการนี้นายพลมันจะเอาเข้ามาในเมืองเนี่ยคือนายพลเนี่ยมันจะเหมือนแบบมีโครงการที่อยากจะเอาโรงไฟฟ้าเข้ามาด้วยซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่ทรัพยากรของชาวบ้านเนี่ยโดนเวนคืนหรือว่าโดนทุบทิ้งโดนทำลายซึ่งมันก็จะมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่มันก็จะมีชาวบ้านคนหนึ่งที่เอาสารจากแม่มานะครับเหมือนแบบผมมาขอพูดแทนแม่นะครับผมไม่อยากให้คุณเอาโครงการนี้มาเลย แม่ ของผมเนี่ยตอนนี้เธอกำลังท้องอยู่ ก็เลยมาไม่ได้ผมเลยต้องมาพูดแทนซึ่งไอ้นายพลเนี่ยไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวอ่อนน้อมรับฟังเลยเลยนะครับมีการพูดว่าแบบเอ๊ะแต่แม่เธอเนี่ยท้องได้ยังไงพ่อเธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อแม่เธอมีพ่อเลี้ยงใหม่แสดงว่าแม่เธอเนี่ยยังสวยอยู่เลยคราวหน้าเนี่ยก็เอาแม่เธอมาหาฉันบ้างนะฮ่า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 ซึ่งแบบโอ้โหพูดจาได้กวนส้นตีนมากเลยนะซึ่งไอ้ซีนนี้ก็ทำให้รู้สึกได้นะครับว่าไอ้นายพลเนี่ยมันไม่ได้มีความจริงใจกับชุมชนไม่ได้มีความ อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านสักเท่าไหร่แถมมีการพูดข่มขู่แบบนี้อีก ก็กลายว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มองชาวบ้านเป็นแบบคนสำคัญสักเท่าไหร่นะและยิ่งพอวันหนึ่งไอ้นายพลเนี่ยเห็นป้ายหาเสียงของตัวเองเนี่ยโดนขีดโดนทำลายโยนทิ้งลงแม่น้ำเนี่ยยิ่งทำให้เขาเนี่ย ยิ่งอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนทำและต้องการจะกำจัดไอ้คนคนนั้นทิ้งไปด้วยแล้วก็ต้องให้ไอ้พระเอกที่เป็นลูกมือเนี่ย หาตัวคนทำให้ได้ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เก่งนะก็แกะรอยไปตามแม่น้ำนะครับจนเจอเบียร์สามขวดนะแล้วก็ไปถามเพื่อนที่ทำเหมือนร้านโชห่วยว่าแบบเอ้ยมึงรู้ไหมว่าช่วงสองสามวันนี้เนี่ยใครซื้อเบียร์ยี่ห้อนี้ไปจนรู้ตัวคนทำนะครับผมแล้วก็ เอาไอ้คนทำคนนี้เนี่ยมาให้กับนายพลซึ่งพอพระเอกรู้ว่าเป็นแค่เด็กมัธยมเนี่ยซึ่งเด็กมัธยมคนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ชอบโครงการของนายพลก็ได้นะพระเอกก็แบบว่า เอางี้ได้ไหมมึงอ่ะไปเจอกับนายพลของกูหน่อย ถ้ามึงไม่ไปอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาหามึงเองนะเอาหน้ามึงมาหาไปกับกูเนี่ยเดี๋ยวกูกลับมาส่งที่บ้านซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็คิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรมั้งพอเอาไอเด็กคนนี้ไปส่งกับนายพลนะ โอ้โหคือเอาจริงช่วงนี้หนังแม่งระทึกมากเลยนะเราไม่รู้มาก่อนเลยนะว่านายพลแม่งเหี้ยขนาดไหนมันเหมือนกับเซตให้คนดูเป็นคล้ายๆกับพระเอกเหมือนกันที่เหมือนแบบ เป็นคน innocent ไล่เลียงความไร้เดียงสาไปเรื่อยๆจนได้พบว่าไอ้นายพลเนี่ย แม่งเอาไอ้ขวดเบียร์เนี่ยตีหัว เด็กจนสลบไปเลยนะครับผมไอ้ขวดเบียร์สามขวดเนี่ยแม่งตีจนแบบสลบเลือดไหลนองหัวนองพื้นเลยนะแล้วก็ให้พระเอกเนี่ยพาเด็กไปส่งที่โรงพยาบาลแถมมีกำชับด้วยนะว่าแบบแต่ระหว่างทางที่ไปส่งโรงพยาบาลนะอย่าให้ใครเห็นนะซึ่งผมว่าซีนนี้เนี่ยมันเป็นซีนทางแยกที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่านายพลเป็นคนยังไงพระเอกเป็นคนยังไงเลยนะแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเป็นลูกน้องนายพลนะครับก็ต้องทำตามคำสั่งนะคือระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยพอมันเจอใครเนี่ยมันก็ต้องแบบขับหลบขับหนีซอกแซกซอกแซกกว่าจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็คือเด็กมัธยมเนี่ยแม่งเสียเลือดจนตายไปแล้วนั่นเองนะและความอำมหิตของนายพลเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นเมื่อตอนที่มีงานศพเด็กคนนี้เนี่ยไอ้นายพลแม่งก็ไปด้วยนะแล้วก็แบบไปแสดงความเสียใจผมเนี่ยรู้สึกเสียใจกับทุกคนมากเลยนะครับเราจะต้องให้กำลังใจกันผมเนี่ยจะตามหาคนร้ายให้ได้ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบมึงนี่มันแบบสุดจริงอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าการที่นายพลเลวเนี่ยจะไม่มีคนติดตามนะครับพระเอกเนี่ยมันก็อาจจะต้องคิดแล้วว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่กูต้องยอมรับมันแล้วก็รับใช้นายพลต่อไปเรื่อยๆหรือว่า กูควรจะลาออกจากตำแหน่งนี้ เพราะกูทนการกระทำชั่วๆนี้ไม่ไหวกูตามคนชั่วนี้ไม่ไหวแล้วไอ้ทุกครั้งที่นายพลกับพระเอกเนี่ยได้มาคุยกันอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นการกระทำของไอ้นายพลที่เหมือนแบบมาคอยจับแขนจับขาจับไหล่หรือว่าแม้แต่ตอนที่พระเอกเนี่ยมันกำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยไอ้นายพลแม่งก็ เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบอาบน้ำให้ถูสบู่ให้ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่านายพลเนี่ยมันมองพระเอกเป็นอะไรกันแน่นายพลเนี่ยเป็นเกย์อยากจะเซ็ตหย่อพระเอกหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าการเป็นเกย์ผิดนะครับแต่มัน เหมือนกับพระเอกมันไม่ได้ consent กับสิ่งที่นายพลมันทำอะแต่หนังเนี่ยมันก็ฉลาดนะด้วยการเพิ่มซีนที่นายพลเนี่ยมันวิดีโอคอลหาครอบครัวมันซึ่งมันก็มีเมียมีลูกแล้วด้วยนะบอกว่าแบบเนี่ยพระเอกเนี่ยมาอยู่กับผมแล้วนะคอยรับใช้ผมมาดูสิซึ่งเมียมันเนี่ยก็บอกว่าแบบ พระเอกเนี่ยทำตัวให้ดีๆนะรู้ไหมว่าท่านนายพลเนี่ยเขาอยากมีลูกชายมาตั้งนานแล้ว แล้วพอได้เธอมาคอยรับใช้เขาเนี่ยเขาก็อาจจะมองเธอเป็นลูกชายคนนึงได้เลยนะซึ่งมันก็ขัดกันเองนะแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยตั้งคำถามว่าไอ้นายพลเนี่ย มันรู้สึกกับพระเอกแบบเชิงชู้สาวหรือว่ารู้สึกกันแบบพ่อกับลูกชายแต่กูก็ไม่เคยเห็นนะว่าแบบเวลาลูกชายอาบน้ำแล้วพ่อมันจะไปถูสบู่ให้เนี่ย มันมันมีด้วยเหรอวะ เออมันมันมันน่าจะเกินเลยกว่านั้นนะและยิ่งพอซีนต่อมาหลังจากที่พระเอกโดนลวนลามเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพระเอกเนี่ยมันน้ำตาไหลแล้วก็อาศัยอยู่ในห้องที่เป็นแบบม่านแดงๆมีแสงแดงๆทอดเข้ามาในห้องเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าพระเอกเนี่ยแม่งไม่ต่างอะไรจากโสเภณีในโคมแดงที่เหมือนแบบโดนกักขังไปไหนไม่ได้สนามอารมณ์ให้กับนายพลน่ะคือในหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องโสเภณีหรอกแต่การจัดฉากจัดแสงของเฟรมนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆอะนะซึ่งหนังเนี่ยก็จะให้เราทนดูความสัมพันธ์อันอึดอัดนี้เนี่ยไปเรื่อยๆจนจบเลยนะครับและหนังเนี่ยก็จะให้เราเห็นอำนาจเถื่อนของไอ้นายพลคนนี้นะครับว่ามันสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่มันต้องการไม่ว่าเรื่องนั้นจะเลวขนาดไหนโดยที่มันก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจประชาชนอะไรเลยนะครับผม ซึ่งเรื่องคร่าวๆเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะฮะและคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับอาจจะคิดว่าโอ้โหพี่พูดมาขนาดนี้เนี่ยไปดูเองมันจะสนุกเหรอผมบอกเลยนะครับว่าหนังสองชั่วโมงเนี่ยมันยังมีอะไรอีกเยอะมากเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เล่านะและเอาจริงๆนะครับผมคิดด้วยซ้ำว่าสองชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่เพียงพอกับหนังเรื่องนี้นะมันน่าจะล่อไปสักแบบสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงยังได้เลยนะมันมีประเด็นที่เหมือนอยากจะเล่าเยอะ อย่างเช่นเรื่องที่เปิดเผยความชั่วร้ายของนายพล ความอีหลักอีเหลื่อของคนทั้งคู่แล้วก็การตัดสินใจของตัวเอกว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยถึงแม้ว่าทั้งสามเรื่องเนี่ยมันจะมีความคาบเกี่ยวไปด้วยกันก็ตามนะครับแต่พอเนื้อเรื่องทั้งสามเนี่ยมันเหมือนแบบ นำเสนอออกมาเท่าๆกันเนี่ยมันเลยไม่มีเรื่องไหนโดดเด่นขึ้นมามากๆอะนะและหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ให้คะแนนไปที่ แปดจุดห้า คะแนนเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งหนังที่สนุกมากๆเลยนะครับ ให้เราเนี่ยคอยลุ้นไปกับตัวเอกมากว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะเลือกเส้นทางไหนกันแน่ เออ แล้วก็บอกก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายภาพสวยมาก ตัดต่อดีมาก คือทุกอย่างในเรื่องของ production เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะ perfect มากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะ และเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกเนี่ย ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ ก็มีคลิปอื่นๆให้เลือกฟังกันได้อีกนะครับผม ส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ